ครับ อ่าพอดีครับผม ทีมงานบ่าวหัวยองมากันอีกรอบกับป้าอ้อยนะครับป้าอ้อยของอีพ่อจำลองนะครับ ผมพอดีอีพ่อมื้อนี้แล้วเราทดสอบเรียบร้อยแล้วนะครับ พอดีก็เลยให้ทีมงานบ่าวหัวยองนะครับบ่าวสองอินดี้นะครับขึ้นทดสอบนะครับอ่าตะลุยป่าอ้อยมื้อนี้ครับป่าอ้อยนี่เป็นตอนที่เท่าไหร่พ่อตอนที่สามเลยเนาะ
ต่อที่สามแล้ว
อ่าตอนที่สามอีพ่ออ่าสิโลออกแล้วเนาะสิโลปลูกแนวอื่นอ่าสิปลูกอ้อยนะครับพ่อเนาะอ่าพอดีมื้อนี้อ่าผมก็เลยอยากมาสอบถามคุณพ่อนะครับว่าการทดสอบของ NT ห้าสี่สองมื้อนี้เนี่ยเป็นจังไดนะครับผมอ่า
ก็ถือว่า
ครับผม
ใช้ได้อยู่
ครับอ่า
เออ อ่าตัวน้อยๆแต่ว่าแห้งหลายเติบอืมก็ถือว่าใช้ได้
อืม อ่า
ปกติแล้ว รถเขาเคยใส่อยู่นี่ อ่าไถไปจังซี่มัน หางมันสิดีดขึ้นนะ
อ่าหางมันสิดีดเนาะ
เออหางไปไปถือปลานี่หางมันสิเด่นขึ้นเลย
อ๋อถ้าเจอกับยาหน้าหนานี่มันสิดีดขึ้นมันบ่พ่ออ่า
อันนี้ ดีดขึ้นเลย แต่ว่าอันนี้เขายังว่า เอ๊ะแปลกๆหางบ่ดีด
อ่า อ่า
อืมก็ถือว่า
โอเคนะครับนะตอบโจทย์ตอบโจทย์พี่พ่อนะ
อ่าใช้ได้ อ่าใช้ได้เพราะว่า
อ่าเดี๋ยวพ่ออยากขยับมาจังหน่อยเนาะเดี๋ยวเบาสองเดี๋ยวเพิ่นที่ไถมาที่นี่ตอนที่อีพ่อร้องนะครับ NT ห้าสี่สองเนี่ยอ่าคุณพ่อเนี่ยสังเกตบ่ว่ารอบกำลังมันตกบ่ตอนไถเข้าไปนะครับ
ห่วยก็ว่าบ่ตกล่ะมันไป จนขึ้นอีกตนมันพุ่นแหล้ว
อ้าว ขึ้นลีตัวเลยเนาะ
<laughs> เออขึ้นอีกตนรถพุ่นแล้วว่า
อ่าเพราะว่ามันคันน้อยเนาะเขามาตะลุยให้อ่า
เออมันคันน้อยเออเฮามาเฮ็ดให้มันก็
แมน
ปกติแล้วมันต้องใช้รถใหญ่
อ่าแต่ว่าตอนนี้นี่มื้อนี้อ่ะอีพ่อเรียกว่าอยากเอา
เออ บัดนี้
NT ห้าสี่สองนะครับมาทดสอบตะลุยให้ลองเบิ่งว่าเป็นไงบ่ถ้าผลผลผลลัพธ์ออกมานะครับ มันก็โอเคนะครับผลลัพธ์ออกมามันก็โอเคนะครับ แล้วก็อีพ่อว่าอ่าถ้าหญ้าหนาๆนะครับอ่าที่เราเคยใส่มาเนี่ยมันที่ดีดหางมันที่ดีดแต่ว่าตอนนี้นี่มันบ่ดีด แทรกเตอร์อิเซกิของเขานะครับเป็นจานยี่สิบสองนะครับจานยี่สิบสองนะครับอ่าผานหานะครับผมบ่ดีดนะครับตามอีพ่อที่ใส่มานะครับตอนตอนนี้อีพ่อเป็นไส้รุ่นไหนอยู่ครับตอนนี้ครับ
ใช้รถคูโบต้าสามสี่
อ๋อสามสิบสี่ตอนนี้นี่อ่า
สาม สามสิบสี่ก็ว่าไถบ่ได้ละสิจ้างรถใหญ่เขาเจ้ามาไถให้ซั่นเด้
อ่า ครับผมอ๋อ
อืมแต่ว่าตัวมันก็ซ้ำกันกับรถคันนี้เออรถ
อ่าครับผม
เออสี่สองนี่แต่ว่า ไถเบิ่งแล้วมันแห้งมันผิดกัน
อ๋อ
คนละอัน อืม
แต่ว่าตัวนี้ก็เป็นเครื่องสามสูบนะพ่อเนาะเป็นเครื่องสามสูบติดเทอร์โบมาจากโรงงานนะครับเป็นบล็อกของ อีซูนะครับตัวนี้นะฮะกำลังแรงม้านะครับอยู่ที่อ่า NT ห้าสี่สอง สี่สิบสองแรงม้านะครับเมื่อนี้บ่าวหัวยองกับทีมงานบ่าวหัวยองนะครับเอาอ่าฐานนานะครับกับฐานจานยี่สิบสองจานหามานะครับเอามาเมื่อนี้ให้พ่อทดสอบโดยตรงนะครับว่าสิตะลุยให้ได้บ่เห็นแต่ว่าอันบ่าวหัวยองมีแต่เฮ็ดลงคลิปลงหน้าลงหน้าเอามาลุยให้ให้เบิ่งแหน่ว่าท่านมื้อนี้ได้โอกาสนะครับจากคุณพ่อจำลองนะครับผู้ใหญ่บ้านนะครับบ้านจุ่มเนาะพ่อเนาะอ่า
ครับบรรจมครับ
บ้านจุ่มพอนี่เพิ่นมาอยากมาตะลุยลองเบิ่งว่าท่านบ่าวหัวยองก็ได้จัดให้พอดีอีพ่อเขาไปศูนย์อ่าไปศูนย์แล้วบ่าวหัวยองก็นำก้นมาบ้านเลยนะครับพอดีก็มาทักมาท้ายกันนะครับก็เลยหาสถานที่นะครับสาธิตกับอีพ่อ มื้อนี้ก็อ่าผมขอฝากคุณพ่อไว้สักคันนะครับ ฝากไว้นะครับว่าอ่า NT ห้าสี่สองของเขาเนี่ยอ่าถึงว่ามันที่ส่วนมากเขาจะเล่นเน้นแต่งานหน้านะครับ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขามาเน้นงานงานไฮแต่ว่ามันก็สิบ่ตอบโจทย์ปานใดเพราะว่ามันคันน้อยเนาะคุณพ่อเนาะอ่า
ก็ถือว่าใช้ได้อยู่
อ๋อโอเคครับโอเคครับ
อ่าถือว่าโอเค
อ่า
ถ้า ลงน้ำนี่ก็คงจะบ่มีปัญหาเนาะ
บ่ใช่ปัญหาครับมาเพราะมันสูงตอนนี้เนี่ยสูงจากคันสี่สิบเซนพ่ออ่า
บ่ อืม
จากพื้นมาหาคันนะครับสี่สิบเซนมันสูงนะครับ แล้วก็ช่วงจังหวะล้อมันแคบตีวงเอ่อเลี้ยวได้เนี่ยสองเมตรนะครับอ่าเป็นตัวน้อยนะครับ NT ห้าสี่สองนะครับ
อ่าคันได้ตัวใหญ่แฮ่งสิคักล่ะแม่เนาะ
ครับผม โอ้ยสุดยอดไว้บ่ได้เร่งเครื่องยากกว่านี้คอยบืนไปเลยครับตัวนั้นประหยัดน้ำมันคือกันนะครับเป็นเครื่องบล็อกของ
<laughs> อือ
อี ซู คือกัน แต่ว่าตัวนั้นสีสี่สูบนะครับผมเอาเป็นว่าคลิปนี้บ่าวหัวหยองนะครับกับคุณพ่อจำลองนะครับ ผมขอฝากนะครับลูกค้าท่านใดอยากให้บ่าวหัวหยองไปหาคือคุณพ่อจำลองนะครับกดฝากเบอร์โทรไว้นะครับหรือโทรมาหาบ่าวหัวหยองได้นะครับศูนย์ เก้า สาม สาม ห้า เก้านะครับศูนย์ เก้า ศูนย์ แปดนะครับเอาเป็นว่าคลิปนี้นะครับผมกับอีพ่อจำลองขอจบไปก่อนเพียงเท่านี้คลิปนี้ขอสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ